ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็มาดูกันแบบ random นะครับ ซึ่งเป็นการดูในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นขอให้รับชมเป็นแนวทางเท่านั้นพอนะครับ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับ ซึ่งเป็นการดูดวงแบบมีค่าครูนะ และที่สำคัญเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ของขวัญที่คุณกำลังจะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เออน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ ของขวัญที่คุณกำลังจะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบสิ่งดีๆใดๆให้คุณมาดูกันนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้ราชินีดาบ Queen of Swords ไพ่ใบนี้ตัวแทนความแกร่งเก่งเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดตัวคุณหรือใครเดี๋ยวมาดูกันนะครับอืม โอ้ The Star การฟื้นฟูการเยียวยาปัญหาใดๆ และถ้าไม่ได้มีปัญหาใบนี้ยังหมายความถึงชื่อเสียงเงินทองลาภยศสรรเสริญครบถ้วน เออ มาดูกันนะ โอ้เด็กถือเหรียญ Page of Pentacles มีโอกาสฟื้นฟูแน่นอนดังกล่าวนะครับ ถ้ามีปัญหาอยู่จะได้รับการแก้ไขมีการเติบโตโดยลำดับขั้นตอนอ่า Strength สบายใจได้ใบนี้มาเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายอ่า แล้วก็ หนึ่งไม้เท้า Ace of Wands การงานเด่นมาก แสดงว่าราชินีดาบใบแรกมีแนวโน้มจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ที่สามารถให้คุณให้โทษคุณได้อะไรแบบนี้ แต่น่าจะให้คุณประโยชน์มากกว่านะครับ มีความก้าวหน้าขนาดนี้โอ้อัศวินดาบ Knight of Swords ดีงาม คนแวดล้อมเพื่อนร่วมงานหรือคนที่เกี่ยวข้องกันในชีวิตประจำวันจะให้โชคได้ด้วยนะ แล้วก็ The Moon อ่าอาจจะมีความวิตกกังวลล่วงหน้ากลัวอนาคตแบบนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมเชื่อมั่นจากหน้าไพ่ว่าสิ่งดีๆกำลังจะมานะ นี่ไงสิบเหรียญ Ten of Pentacles เปิดกันสดๆ เปิดกันเห็นเห็นโชคลาภมาแล้วความร่ำรวยความมั่งคั่งมาแล้วนะครับอ่าสิบเหรียญตัวแทนการเงินที่ดีเยี่ยมนะ แล้วก็ เก้าดาบ Nine of Swords คุณกังวลอะไรอยู่หรือไม่อ่าบางทีคนกำลังจะประสบความสำเร็จก็ย่อมมีความกังวลได้เป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ต้องกังวลนะ อ่าสบายใจได้เจ็ดถ้วย Seven of Cups จะมีทางเลือกมีตัวเลือกหลากหลายเข้ามาให้คุณได้เลือกสรรเลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียวมาขยายความกันนะครับของขวัญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณกำลังจะได้รับนะครับนะของขวัญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณกำลังจะได้รับผมมองว่าเป็นเรื่องของความเจริญก้าวหน้าในชีวิตหน้าที่การงานและการเงินโดดเด่นมากพลังงานวันนี้ต้องบอกตามตรงก่อนเลยว่าเรื่องความสัมพันธ์ไม่โดดเด่นนักในแบบคู่รักคู่ครองอะไรแบบนี้จะไม่โดดเด่นนะใครคาดหวังเรื่องคู่รักคู่ครองไม่โดดเด่นแต่การงานการเงินโดดเด่นมาก เอางานเอาเงินก่อนนะครับนะประมาณนี้จากใบแรกราชินีดาบผมมองว่าคุณจะได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจโดยเฉพาะอย่างยิ่งโดดเด่นเอาตีความตามหน้าไพ่เลยผู้มีอำนาจที่เป็นสุภาพสตรีผู้มีอำนาจที่เป็นผู้หญิงแบบนี้จะโดดเด่นหรือแม้แต่ผู้มีอำนาจที่มีจริตเป็นหญิงแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับคนคนนี้สามารถให้คุณให้โทษคุณได้นะครับแต่ดูแล้วจะเป็นการให้คุณประโยชน์เอื้อประโยชน์หรือเป็นการมอบความเมตตามอบความไว้วางใจอะไรแบบนี้มากกว่ากรณีที่คุณทำงานประจำมีเจ้านายมีหัวหน้านะครับและโดดเด่นที่เป็นหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงดังกล่าวเขาจะให้สิ่งดีๆกับคุณได้มีโอกาสที่คุณจะเป็นลูกรักเจ้านายได้รับมอบหมายให้ทำภารกิจสำคัญอะไรแบบนี้ หรือแม้แต่ถ้าคุณไม่ได้มีเจ้านายโดยตรงถ้าคุณทำงานอิสระหรือค้าขายทำนายได้ว่าคุณมีโอกาสได้ลูกค้ารายใหญ่มีผู้สนับสนุนรายใหญ่บางท่านมีโอกาสได้สปอนเซอร์แบบนี้หรือมีผู้ที่เข้ามาอุปถัมภ์ก็ได้นะครับการอุปถัมภ์อย่าไปตีความว่าเขาจะต้องมาเลี้ยงดูคุณทุกฝีก้าวอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะครับการอุปถัมภ์หมายถึงว่าการเข้ามาสนับสนุนมาเสริมเติมสิ่งที่ขาดมาช่วยเหลือในบางสิ่งอะไรแบบนี้นะครับในความหมายที่ควรจะเป็นนะไม่ใช่ว่าเขามาเลี้ยงดูคุณแล้วคุณอยู่เฉยๆสุขสบายไม่ใช่นะครับคุณต้องลงทุนลงแรงทำงานเองออกแรงเองแต่มีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีจากผู้ใหญ่จากใครสักคนหรือแม้แต่จากลูกค้ารายใหญ่จากสปอนเซอร์ใดๆก็ได้ดังกล่าวนะครับ ดวงดีมากถ้าคุณมีปัญหาใดๆอยู่มันจะมีการฟื้นฟูเยียวยาแก้ไขปัญหาให้คลี่คลายไปในทางที่ดีและถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาใดๆใบนี้ยังทำนายว่าคุณมีโอกาสมีชื่อเสียงมีเงินทองลาภยศสรรเสริญครบถ้วนนะครับการมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักสมัยนี้ไม่ยากเราแทบทุกคนมีสื่อในมือท่านที่มีความสามารถมีรูปร่างหน้าตาดีบุคลิกภาพดีมีความเก่งกาจด้านใดก็แล้วแต่เอาตัวเองออกสื่อสามารถเป็นที่รู้จักได้มีชื่อเสียงได้เพียงชั่วข้ามคืนหรือในเวลาอันไม่มากเกินการรอคอยนะครับเป็นไปได้เลยแล้วยิ่งพอมีชื่อเสียงหรือเป็นที่รู้จักมากขึ้นติดตลาดอะไรแบบนี้อะไรอะไรมันก็จะง่ายขึ้นเรื่องยากก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายนะครับนะเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายสิ่งใดที่เคยเป็นปัญหามันจะกลายเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บไปเลยคุณมีโอกาสพัฒนาตัวเองเรียกว่าเติบโตไปโดยลำดับขั้นไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินใดๆก็แล้วแต่บางท่านมีโชคลาภติดปลายนวมมาด้วยเป็นของแถมเออให้พอได้ชุ่มชื่นหัวใจประมาณนี้เอาตามจริงพลังงานไพ่ชุดนี้โชคลาภไม่ถึงกับเด่นนักสิ่งที่เด่นที่เห็นชัดคือความโชคดีที่เกิดจาก ดวงเปิดฟ้าเปิดทางสะดวกผู้ใหญ่เมตตาแล้วก็มีโอกาสได้รับโอกาสทางการงานดีๆซึ่งพอโอกาสทางการงานดีการเงินย่อมดีตามนั่นหมายความว่าการงานการเงินคุณจะดีเป็นการแปรผันตรงซึ่งกันและกันนะครับขยันทำงานขยันขันแข็งงานดีเงินดีตามแบบนี้เป็นรายได้หรือทรัพย์สินที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงความขยันขันแข็งความสามารถแบบนี้โดดเด่นท่านที่เคยมีปัญหาการเงินใบนี้ออกมาทำนายให้เลยว่าจะฟื้นได้ฟื้นตัวได้ลืมตาอ้าปากได้แก้ปัญหาได้ส่วนท่านที่ไม่มีปัญหาใดๆสุขสบายดีใบนี้มายิ่งการันตีว่าคุณจะสุขสบายยิ่งขึ้นนะครับประมาณนี้เลยนะ นอกจากการที่จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ลูกค้าเอ็นดูหรือว่าได้รับสปอนเซอร์อะไรแบบนี้คนแวดล้อมคุณส่วนใหญ่ยังให้การสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีการมีคนแวดล้อมดีนับเป็นโชคดีอย่างหนึ่งที่เรากำหนดเองไม่ได้นะครับจะนับเป็นของขวัญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เช่นกันนะการมีคนแวดล้อมดีเป็นลาภอันประเสริฐที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้คุณอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ช่วงเวลานี้ขอให้ระมัดระวังนิดหน่อยว่าไอ้ช่วงเวลาที่คนกำลังจะประสบความสำเร็จเนี่ยนะช่วงที่ทำโปรเจกต์ใหญ่ๆทำงานสำคัญหรือได้รับมอบหมายสิ่งสำคัญมาให้ดูแลรับผิดชอบแบบนี้อาจจะมีความวิตกกังวลล่วงหน้าว่าจะทำได้ไหมจะไปได้ตลอดรอดฝั่งไหมหรือแม้แต่บางท่านอาจจะเผลอทุ่มเทให้กับการงานมากเกินไปถึงขั้นชนิดที่ว่าอาจจะหอบงานกลับมาทำที่บ้านอดหลับอดนอนหาข้อมูลอดหลับอดนอนทำงานอะไรก็แล้วแต่ขอให้เพลาๆลงนิดหนึ่งให้บริหารจัดการเวลาให้ดีทำทุกอย่างให้ balance สมดุลให้ดีจัดสมดุลชีวิตให้ดีแล้วคุณจะลดความกังวลคลายความกังวลลงได้บ้างไม่มีประโยชน์ใดๆกับการกังวลอนาคตถ้าคุณได้รับการมอบหมายให้ทำงานสำคัญใดๆขอให้เชื่อเถอะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขามั่นใจว่าคุณทำได้นะครับประมาณนี้โชคดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของขวัญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังมาในรูปแบบของเจ้านายที่ดีเพื่อนร่วมงานที่ดีคนแวดล้อมที่ดีและจะมีโชคลาภจากการเงินการงานเด่นชัดมากเรียกว่าเป็นช่วงฟ้าเปิดดวงเปิดนะครับดวงดีไม่ได้แปลว่านั่งเฉยๆแล้วจะสุขสบายได้ดีดวงดีแปลว่าทางสะดวกอยากทำอะไรดีๆให้รีบทำประมาณนี้และคุณจะมีทางเลือกที่หลากหลายมากขึ้นหลายท่านที่เคยรู้สึกว่าเซ็งๆเหนื่อยๆเบื่อๆไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะไปต่อยังไงนับจากนี้ไปคุณจะมีทางเลือกในชีวิตมากขึ้นบางทีมันก็เกิดขึ้นมาราวปาฏิหาริย์ตามหัวข้อเลยตามความเชื่อนะว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันเกิดขึ้นราวปาฏิหาริย์ราวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรให้จัดวางให้แบบนี้ที่เหลือคือคุณต้องเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับตัวคุณเองบางทีอาจจะมีสิ่งที่น่าสนใจเข้ามามากมายหลากหลายก็อยู่ที่คุณแล้วว่าจะเลือกทำอะไรหรือเลือกไม่ทำอะไรอยู่ที่คุณแล้วนะครับการดูดวงนี้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับที่เหลืออยู่ที่การปฏิบัติของคุณแต่ขอให้เชื่อมั่นเลยว่าคุณกำลังจะได้ของขวัญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมาในรูปแบบของความเมตตากรุณาจากผู้ใหญ่เพื่อนที่ดีคนแวดล้อมที่ดีโชคลาภทางการงานการเงินทางสะดวกปลอดโปร่งจะไปติดต่อธุระสำคัญกับใครมีโอกาสได้รับความสำเร็จอย่างสูงประมาณนี้รับไว้นะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากบอกมีคำแนะนำใดๆเพิ่มเติมหรือไม่ขอหนึ่งใบนะครับ โอ้ Justice Justice ออกมายิ่งเป็นการขยายความย้ำว่าคำทำนายวันนี้มากันถูกทาง แล้วก็ขอให้คุณดำเนินการในสิ่งที่ถูกที่ควรได้เลย Justice คุณจะได้สิ่งที่ควรได้ คุณจะได้รับความยุติธรรม ได้สิ่งที่ควรได้ ได้สิ่งที่ควรมีอะไรแบบนี้ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นทำอย่างไรได้อย่างนั้น ถ้าคุณทำดีมาโดยตลอดไม่ต้องกังวล คุณจะมีโชคดี มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ โอเคครับ ดวงดีแล้วรับไว้นะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ